ได้ก็ได้หน่อย
ปลาดุกปลาช่อน
20เลยพี่ลงให้หมดจ่าย20 บาทเลยพี่ซื้อมา20ขาย20พี่
นี่ไง
กุ้งสด โอ้น้ำนมสดไหมครับไม่ดู
ปลาไม้กับอะไรพ่อ
ครับ ปลาช่อน
จ้าดูก่อนดูก่อน
น้ำนมสดไหมครับ
โอเคใช้ได้